ย่อหน้าถัดไปนะครับ พื้นผิวนะครับที่ ดูดซับนะครับ ความร้อนที่แผ่ออกมาเนี่ยนะครับ ค่าปัจจัยตัวนี้ค่าตัวแปรตัวนี้เนี่ยก็แสดง อยู่ในรูปของสัดส่วนตัวหนึ่งนะที่เรียกว่า absorptivity ก็เอาไปเทียบกับ black body สมบูรณ์เหมือนกันนะครับ คือเขาถือว่า black body หรือวัตถุดำสมบูรณ์เนี่ย จะมีค่า absorptivity เป็น 100% หรือว่า 1.0 นะครับ แล้ววัตถุอื่นๆเนี่ยเขาก็จะเทียบว่ามันดูดซับความร้อนได้มากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับ black body เนี่ยมันก็จะเป็นสัดส่วนมันก็เป็น0 จุด อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ถึง1 black body ที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยก็ เช่น black hole อ่ะคือมันดูดทุกอย่างแม้กระทั่งแสงนะครับ ก็ อันนั้นคือ perfectly black body เลยนะครับอันนั้นก็ดูดซับทุกอย่างแล้วก็แผ่ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ในช่วงค่าของอุณหภูมินะครับในระบบทำความเย็นเนี่ย นะ ซึ่งมันก็อยู่ในช่วง 270 ถึง 150 องศาเซลเซียส เดี๋ยวนะ หนังสือนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอคำนวณนิดนึงว่า ตัวเลขของ ตัวเลขที่เราเห็นตรงนี้มันสัมพันธ์กันไหมแป๊บนึงนะขอกดเครื่องคิดเลขนิดนึง อย่างตัวขวามือเนี่ย150 องศาเซลเซียสเนี่ยถ้าบวก273เข้าไปเนี่ย จริงมันต้องได้423เนาะเคลวินนะครับ ส่วน270เนี่ย แปลกๆฮะเดี๋ยวนะ ผมว่ามันแปลกๆอ่ะคือ เดี๋ยวนะ ตั้งต้นจาก203เคลวินก่อนดีกว่า203เคลวินเนี่ย ถ้าลบ273เนี่ย มันจะได้ลบ70อ่ะโอเคพิมพ์ผิดอีกแล้วหนังสือเล่มนี้นะครับ ตรงเนี้ย มันจะต้องเป็น ลบ70องศาเซลเซียสนะครับ จนถึง323ลบด้วย273เอ้ยลบแป๊บหนึ่งนะผมกดเครื่องคิดเลขผิด ถึง50นะครับ นะ ลบ70ถึง50องศาเซลเซียสนะครับแล้วตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับ ช่วงอุณหภูมิทำงานนะครับ ในระบบทำความเย็นเนี่ยมันอาจจะลึกลงไปถึง-70 องศาเซลเซียสนะครับ หรือสูง หรือฝั่งคอยร้อนอะไรเงี้ยอาจจะสูงถึง 50 องศาเซลเซียสอย่างเงี้ยนะครับ นะซึ่งมันจะสอดคล้องกับเคลวินตรงนี้นะครับ ค่าการ ผลกระทบนะครับของการแผ่รังสีเนี่ยเขาเรียกว่าน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับ ความร้อนในโหมดการนำกับการพานะครับ งั้น ตัวแปร หรือว่าการถ่ายเทความร้อนรวมเนี่ยนะครับ ในที่เอาค่ามาใช้เนี่ยมันก็จะรวม ส่วนของการแผ่รังสีเนี่ยเข้ามาแล้วด้วยนะครับ นี่นะก็คือ ในช่วงอุณหภูมินี้นะครับในช่วงอุณหภูมิของระบบทำความเย็นเนี่ยเขาบอกว่าผลกระทบจากการแผ่รังสีเนี่ยมันน้อยนะครับเมื่อเทียบกับการนำกับการพานะครับ แล้วก็ ค่าการ ถ่ายเทความร้อนรวมเนี่ยไอ้ค่า U เนี่ย ที่ใช้อยู่เนี่ย ก็อาจจะถือได้ว่ามันก็รวมเอาผล ของส่วนของการถ่ายเทความร้อนในส่วนของ radiation เข้ามาแล้วด้วยนะครับ นี้ในช่วงค่าของอุณหภูมิตรงนี้เนี่ยนะครับ emissivity กับ absorptivity เนี่ยมัน ถือว่าเท่ากันได้นะมันประมาณเท่ากันนะครับ ก็คล้ายๆกับคลิปก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันไปเนาะ ว่า absorptivity กับ emissivity เนี่ยมันไปด้วยกัน วัตถุไหนที่ดูดซับดีก็จะแผ่ดีด้วยเช่นสีดำสีเข้มนะครับ วัตถุไหนที่มันวาว ดูดซับไม่ดีเพราะสะท้อนทิ้งหมดเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรจะแผ่แล้วก็การแผ่ก็เลยแย่ตามไปด้วยนะครับอารมณ์ประมาณนี้นะ